สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผอ.สาวจะมาแนะนำวิธีนำสินค้าลง Marketplace เพื่อที่จะนำสินค้าลงจำหน่ายนะคะ เริ่มแรกเลยเรามาแตะที่ เฟซบุ๊ค ของเราค่ะ เฟซบุ๊ค ปุ๊บ เราจะเห็นขีดสามขีดตรงมุมขวานะคะ ขีดสามขีดตรงมุมขวาเราแตะเลยค่ะ แตะปุ๊บ เราจะเห็นนะคะ เห็นว่ามีเมนูเราแตะตรงเมนู Marketplace นะคะ กลุ่มโควิด แล้วก็ Marketplace ตัวที่สามนะคะ ตัวที่สาม โอเค แตะเข้าไปนะคะ เราจะเห็นสินค้าต่างๆนะคะ ยอดนิยมของวันนี้นี่เป็นสินค้าของคนอื่นนะคะ เราเข้าไปตรงที่ขายนะคะ มีรูปคนปุ๊บ ตรงมุมซ้ายนะคะ เขียนคำว่าขาย แตะขายเลยนะคะ แตะขายแล้วเราก็แตะตรงคำว่าสินค้าตัวแรกเลยค่ะ แตะตรงสินค้าตัวแรก แล้วเราก็มาเพิ่มค่ะ เพิ่มรูปภาพที่เราต้องการที่จะลงจำหน่ายนะคะผอ.สาวจะทดลองนำสินค้าของฟองน้ำเศรษฐี ฟองน้ำนาโนลงจำหน่ายนะคะ เราก็เลือกรูปภาพเลยค่ะ อ่า ใช้รูปไหนดีเนาะ ค่ะ โปรแรง อ่า ไม่เอา เอาตัวนี้ก็ได้นะคะ สมมุตินะคะ เลือกกี่รูปนะคะ เลือกได้ประมาณสิบรูป ผอ.สาวเอารูปเดียวก่อนนะคะ รูปเดียวก่อน รูปภาพเราก็จะมาได้ทั้งหมดสิบรูปนะคะ แต่เราลงรูปเดียวก่อนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็แตะตรงชื่อนะคะ ตรงนี้คือชื่อว่าอะไร ฟองน้ำเศรษฐีค่ะ ฟองน้ำนาโนก็ได้นะคะ ฟองน้ำนาโน พร้อมส่งนะ เน้นเลยนะคะว่าพร้อมส่ง พร้อมส่ง แล้วก็ของเรานี่มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะ เราติดเข้าไปตรงแรกเลยนะคะ ส่งฟรี อ่า นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท เราก็ใส่ไป ใช่ไหมคะ หมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ของเราเนี่ยเป็นประเภทไหน ของเราเป็นบ้านและสวน อ่า อยู่ใน เอ่อ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับครัวเรือนและทำความสะอาด อ่า เราก็เลือกหมวดหมู่นะคะ ตัวนี้เลือกหมวดหมู่เสร็จปุ๊บ ที่ตั้งสภาพของก่อนนะคะ สภาพเมื่อใหม่นะคะ ใหม่ไม่ใช่มือสองนะคะ แบรนด์เราก็ไม่มีก็ไม่ลงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็สี อ่า แบรนด์นี่ของเราลงฟองน้ำเศรษฐีก็ได้ ถ้ามีแล้วก็ฟองน้ำเศรษฐีนะคะ เรากรอกตามที่ระบบมีให้เรากรอกนะคะ สีอะไรนะคะ สีขาวเราก็ใส่ติ๊กสีขาวนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งทีนี้เรามาเลือกนะคะว่าสินค้าเหล่านั้นเราจะเอ่ออยากให้ไปวางขายที่ไหนที่จังหวัดอะไรนะคะ เราใส่เลยค่ะ สมมติอยากวางขายที่กรุงเทพนะผอ.สาวอยู่หนองบัวลำพู แต่ต้องการขายที่กรุงเทพนะคะ เราใส่พื้นที่ไปปุ๊บเราไม่ต้องไปแตะแผนที่นะคะ เพราะจะทำให้แผนที่เคลื่อนแล้วก็จะจะทำให้ความความแม่นยำคลาดเคลื่อนได้ เราแตะจังหวัดเสร็จปุ๊บเราใส่คำว่าใช่เลยนะคะ ใช่แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขามีคำอธิบายว่าเราต้องการจะอธิบายว่าสินค้าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ สินค้าเราเป็นสินค้าดี มีคุณภาพ มีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็นำสรรพคุณตรงนี้ลงได้เลย ขนาดนะสิบเอ็ดคูณ คูณเจ็ดคูณ คูณเจ็ดคูณสามจุดห้าใช่ไหมคะอ่า สมมติเอาแค่นี้ก่อนนะคะรายละเอียดมีเท่าไหร่เราก็ลงไปในส่วนนี้นะคะ แล้วก็แท็กสินค้า ตรงนี้เขาจะให้เราแท็กได้ถึง ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ แท็ก นั่นหมายถึงว่าเราต้องการให้คนอื่นค้นหาเราเนี่ยได้ ได้ง่ายขึ้น ถ้าเรามีเราก็ใส่ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ใส่นะคะ ของเราก็อ้าวเราก็อาจจะแท็กเป็นคำว่า ฟองน้ำเมลามีนก็ได้ ฟองน้ำเมลามีน ไอ้ตรงนี้จะเป็นคำที่คนค้นหาได้มากนะคะ นะก็จะขึ้นมาฟองน้ำเมลามีน ตัวนี้อาจจะไม่ปรากฏหรืออาจจะปรากฏอยู่ในในหน้านะคะ ฟองน้ำเมลามีน หรือไม่ก็พิมพ์คำว่าฟองน้ำนาโน นะคะ เป็นคำค้นหาที่เขาจะสามารถค้นหาเราได้ง่ายๆขึ้นนะคะ พิมพ์คำว่านาโนก็ได้ แล้วก็แตะ มันก็จะขึ้นมาให้เรา นะคะ ว่าแท็กได้ถึง ยี่สิบ คำ หลังจากนั้นความพร้อมในการจำหน่ายมีสินค้านะคะ ของเราก็ต้องบอกว่ามีสินค้านะ ถ้าเราบอกว่ามีสินค้าชิ้นเดียว มันก็ไม่น่าไม่น่าเชื่อถือเรามีนะคะ เรามีสินค้าแล้วก็ใส่คำว่ามีสินค้า ข้อเสนอบริการส่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็แตะข้างบนมุมขวาเลยค่ะ ถัดไป นะคะ ทีนี้เราต้องการประกาศที่ไหนใน Marketplace อ่าเริ่มแรกเลยเขาก็ให้ประกาศสาธารณะอยู่แล้ว หรือเราต้องการเลือกลงกลุ่มนะคะ กลุ่มเพื่อนที่เราเข้าไปเป็นกลุ่มเพื่อนไว้แล้วนี่แหละค่ะ เราก็แตะได้เลยว่าเราต้องการ ลงไปขายที่ไหนบ้าง ขายของออนไลน์ ช้อปปิ้งออนไลน์ หนองบัวลำพูมีของดี อยากขายอะไรเนี่ย กลุ่มพวกเนี้ยเราก็แตะเลือกได้เลยใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บเราเลือกได้ตามความพอใจเราแล้ว เราก็แตะตรงเผยแพร่เลยค่ะ เผยแพร่อยู่ซ้ายอยู่มุมขวาล่างนะคะ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการนะคะ ดำเนินการเผยแพร่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการลงสินค้าในเบื้องต้นในครั้งแรกเลย นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะบูสต์หรือว่าโปรโมทนะคะ โปรโมทสินค้าของเราก็ง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดำเนินการโดยการแตะที่รูปคนอยู่มุมซ้ายนะคะ ตรงที่ขายนะคะ ติดกันกับขายคือรูปคนนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าของเรานะคะ จะเป็นหน้าของเราที่เกี่ยวกับรายละเอียดของเรา เราแตะตรงนั้นเสร็จปุ๊บเรามาดูที่การขายนะคะ การขาย รายการสินค้าของเรามีอะไรบ้างเราแตะเข้าไปนะคะ ถ้าเราต้องการโปรโมทสินค้าตัวไหนเราก็เลือกดูนะคะ ตรงนี้ของผอ.สาวมีการโปรโมทไปอย่างหนึ่งแล้วก็คือฟองน้ำนาโนฟองน้ำเศรษฐีเนี่ยโปรโมทไปแล้วนะคะ ก็ขึ้นคำว่าโปรโมทอ่าตัวนี้อ่าเราเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหนึ่งรูปที่ลงไปเมื่อสักครู่นี้เราต้องการที่จะแก้ไขการโปรโมทหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดำเนินการแตะตรงที่จะโปรโมทนะคะปึ๊บมันก็จะมีช่องให้เรานะคะว่าเราต้องการอะไรบ้าง ต้องการโปรโมทหกสิบเจ็ดบาทต่อวันนะคะหนึ่งวันหกสิบเจ็ดบาทจะมีการเข้าถึงคนได้สามร้อยสี่คนถึงแปดร้อยแปดสิบคนต่อวัน หรือจะสองร้อยบาทจะโปรโมทในสามวันนะคะโดยคนเข้าเห็นเก้าร้อยกว่าคนถึง สองพันหกร้อย กว่าคนต่อวันอย่างนี้นะคะเราจะเลือกตัวไหนถ้าผอ.สาวแนะนำก็คือในครั้งแรกเราก็ลองหกสิบเจ็ดบาทก็ได้หรือว่าสองร้อยบาทก็ได้นะคะหลังจากนั้นระบบจะให้เรากดชำระเงินอ่าเราก็กดชำระเงินไปนะคะชำระเงินปุ๊บเราเขาก็จะให้เราเลือกค่ะเลือกว่าเราจะชำระโดยวิธีไหนนะคะโดยวิธีไหนอ่ามันก็จะมีสองวิธีหลักๆวิธีหลักๆก็คือทางบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะที่ที่เราเปิดไว้กับทางธนาคารนะคะเขาก็จะให้กรอกเลขที่บัญชีกรอกวันหมดอายุกรอกชื่อของเจ้าของบัตรแล้วก็รหัสความปลอดภัยที่เป็นเลขสามหลักนะคะที่อยู่อยู่ตรงบัตรนั่นแหละแล้วก็กรอกไปนะคะหลังจากนั้นก็นี่ผอ.สกรอกไว้แล้วนะคะเราก็กดโปรโมทนะคะแล้วก็รอสักสักน่าจะไม่เกินชั่วโมงหรอกนะคะทาง เฟซบุ๊ค ก็จะแจ้งเราว่าเราสามารถดำเนินการโปรโมทได้แล้วเขาก็จะหักเงินเราจากบัญชีไปตามยอดที่เราที่เราดำเนินการนะคะก็มีเท่านี้แหละค่ะง่ายๆนะคะในการที่จะโปรโมทใน Marketplace ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็สงสัยตรงไหนสามารถที่จะทักผอ.สาวมาได้นะคะขอบคุณค่ะ